เอาละครับผมสวัสดีครับก็วันนี้พบเกม Honkai Star Rail เหมือนเดิมนะครับผมก็หลังจากที่ผมเล่นมาจนถึงเวล16นะฮะก็ว่าจะเปิดกาชาสักหน่อยครับผมเพราะว่าขาดตัวฮิวนะฮะทีมเจ็บป่วยล้มตายกันบ่อยนะครับผมทีนี้เราก็จะมาเปิดกาชา ตู้ธรรมดาครับผมซึ่งมันจะมีโปรโมชั่นลด 20% อยู่จำนวน50 ครั้งนะฮะก็คือผมเก็บได้ครบ80พอดีเนาะไม่40พอดีก็เลยได้ใช้ครบ5ครั้งให้หมดโควต้าไปนะฮะส่วนตู้กิจกรรมเนี่ยผมสามารถเปิดได้10 โลนะฮะเพราะนั้นเราจะเปิดตู้กิจกรรมทีหลังกันนะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะเปิดกาชาเฉยโอเคครับผมใส่เลยครับผม10 โลแรกของเรา ขอให้มันแจ่มๆนะฮะ มันจะมีแบบอะไรบอกไหมว่าเราได้ตัวดี <laughs> ดูปอมๆมันทำอะไรของมันอะถ้ามีสีม่วงก็ชัดเจนครับผมอ๋อ โอเคต้องดูว่าเป็นสีทองไหมเนาะ โอเคเอ้ยเปิด พวกนี้เป็นอ๋อพวกนี้มันเป็นอะไรนะ ตัวรูนเนาะเอ้ยผู้ผิดไลท์คอเนาะ แล้วที่เราได้ตัวละครไหมฮะ <laughs> ก็คงเหมือนเกนชินอิมแพคเนาะพวกนี้ก็เหมือนอาวุธ3ดาวอะไรเงี้ย อันนี้คือตัวละครนะ ใช่ปะ เออใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ใช่หรือเปล่า หวังว่าจะไม่เปิดผิดนะฮะ วาย โอเคครับผมถ้าทางจะเปิดผิดนะฮะ ใช่ไหม อะไรมันคือตัวละครวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ดูรายละเอียดก่อน เดี๋ยวบอกนะว่าเราเปิดผิดใช่ไหม <laughs> เออผมไม่เคยเปิดกาชาแล้วก็ไม่เคยดูนะมันเป็นยังไงแต่ชัดเจนนะเมื่อกี้ผมว่าน่าจะใช่นะฮะน่าจะชัดเจนเลยแหละว่า มันคือโอกาสได้รับทั้งหมดเนาะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าเปิดถูกตู้ป่าวะ <laughs> วาร์ปสำหรับมือใหม่ มัน เดี๋ยวแปลกใจนะเดี๋ยว <laughs> ดูแป๊บหนึ่งฮะว่าเราได้มานี่คือไม่ได้ตัวละครเพิ่มใช่ไหม โอ้ทีนี้ไม่มีดันมาเรื่องกาชาเสียเนาะ เอ้า พวกนี้จะเป็นการ์ดเหรอ ยังไงนะ <laughs> น่าจะใช่แหละผมว่าไม่น่าเปิดผิดหรอก ใช่ไหม <laughs> งงเหมือนกันนะเอาช่างมันฮะผิดก็ผิดไป50 โลหรือว่าถ้า5ดาวหนึ่งก็เอาไป20ก็ยังไม่โผล่นะแต่มันแปลกๆนะ โอ้ยมันการ์ดรวยนะผมว่าใช่แน่นอนนะแบบกลิ่นมันตุๆเลยนะ ชัดเจนนะใช่ไหม เฮ้ยทำไมผม มาเรื่องตู้เฉยเลยไหม <laughs> ใช่เหรอวะเฮ้ยเราเรื่องตู้เหรอจริงไหม โอ้จริงด้วยนะผมว่า คือไม่มีตัวเพิ่มเลยอะน่าจะใช่นะผมว่าถ้าเปิดปิดตู้นะฮะ เอาให้อ้อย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  เราจะใจกับมันดีฮะ ผมว่าเลยก็ โอ้ยถ้ามาขนาดนี้แล้วก็เอาให้สุดครับผมนะ ไม่ต้องตัวละครก็ได้ผมเราซัดการ์ดเลยแล้วกันนะไหนๆมันก็แล้วก็ให้สุดนะฮะเอาให้มันครบโควต้าไปเลย ก็ลุ้นเอาการ์ด5ดาวไปเยอะแล้วกันฮะแต่จริงๆถ้าไม่ได้มันก็50โลก็ได้นะ เอา <laughs> อันนี้มันคือได้ตัวละครใช่ไหม แบบเมื่อกี้คือได้ตัวละครนะน้องเฮอร์ท่านะครับผม แล้วก็ใครดูแล้วก็คอมเมนต์บอกนะว่าผมผิดตู้ใช่ไหม <laughs> งงนะ หรือยังไงนะหรือว่ามันให้การ์ดมาอย่างนี้เหรอ คือมันการันตี4ดาวแต่ไม่ใช่4ดาวตัวละครใช่ไหมมันการันตี light core ด้วย ถ้าทางก็จะคงจะการันตีแหล้วครับผมส่งแล้วแบบว่า เกมตัวรักนะโอ้โหมาเลยครับผมม่วงแป๊ดอีกแล้ว เดี๋ยวนั้นก็ให้ตัวละครหน่อยก็ยังดีนะเดี๋ยวตัวฮิว ตูมครับผมโอ้ชัดเจนฮะ สดสว่างครับผม อย่างน้อย5ดาวนี้ขอเจ๊ ฮิเมโกะได้ไหม <laughs> มาดูครับผมจะได้ตัวอะไรจริงๆผมว่าสัมผัสได้นะมันได้การ5ดาวนะฮะ ปอมๆนะจริงๆไม่รู้ไม่ต้องจริงๆก็ไม่น่าลุ้นหรอกนะมันก็แน่นอนแหละมันการันตีขนาดนี้แล้วอะ ตูมครับผมตูมครับผม ตูมฮะ ตูมเข้าไป สีดาวนี่มัน โอ้อ่านได้นะ ชิงกุยเหรอ ได้ปัญญาครับผม4ดาวนะจะไม่ใช่ตัว5ดาว ตัว5ดาวครับผมได้บรอนย่านะฮะ คือคนก็บอกว่าเก่งเยอะนะบรอนย่าน่ะ แต่ส่วนตัวผมไม่รู้เลยว่าเก่งยังไงนะฮะ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะผมได้ถือได้ว่าได้ตัวละครที่อยู่ใน tier list สูงๆนะ ก็จัดว่าแจ่มฮะโอเคครับผมไม่รู้เนี่ย <laughs> ยังรู้ปิดเปิดผิดตู้ไปไม่รู้เนี่ยเอาใส่เข้าไปต่อครับผมอีก10โล ถ้าจะออกสีทองก็หนึ่งก็จุ๊บเหม่งนิดหนึ่งนะฮะ ขอเป็นตัวฮิวเฮ้ยอยากได้ตัวฮิวทีมน้องมาร์ทนี่ใส่โล่ใส่ไม่ทันแล้วนะฮะ ขอทองหน่อยเว้ย โอ้เจ็ดเป็ดโอ้โหด้วยแล้วฮะเดี๋ยวเราก็ได้ลุ้นเอาตัวละคร เอา มาลูกพอขอตัวฮิวหน่อยเร็ว มาเลยมาเลย แมวการ์ดนะเว้ยการ์ดพอแล้วโอ้โหเย็ดเป็ดอ๋อนาตาชานะฮะ นาตาชาน่าจะเป็นเกี่ยวการฮิวนะฮะแต่ถามว่ามีตัวฮิวใส่นะประเด็น โอเคผมชัดเจนนะถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มนะฮะเพราะว่าผมเกลือนะ ใช้คำว่าดวงกุดนะครับผม <laughs> โอเคนะแต่ก็จริงแอบหงุดหงิดนะว่าเปิดผิดตู้เปล่าวะ แต่คงไม่ใช่เนาะมันคงเป็นตู้เดียวกับตู้นี้แหละแต่เมื่อกี้คือแบบลดราคานะแต่ผมคิดไม่ผิดนะฮะ แต่คิดผิดก็บอกผมด้วยโอเคครับผมนี่เป็นกาชาสั้นๆฮะเดี๋ยวดองใหม่อีกสัก เดือน2 เดือนให้เปิดใหม่นะครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม